ครับสวัสดี FC ทุกคนสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้ครับวันนี้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์จะให้ชมแนวทางฮานอยนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะนอยวันนี้นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งนะเป็นต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ19 14 49แล้วก็15ครับฟังอีกครั้ง19ตอนนี้ค่ำแล้วก็มี PPFC เยอะเหมือนเดิมนะครับอู้นะครับ อ่ะ19 14 49แล้วก็15 3ตัวมี194กับ195 194กับ195เม็ดเดียวคือ1991ครับ1991ครับพี่น้องเด้อหลุดหนึ่งนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็พบคำแล้วขอให้มีโชคมีลาภนะงวดนี้ลูกซื้อ025สาธุครับ025นั่นคือตัวสวยเลยนะครับเนาะอ่ะสาธุขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะใครยังมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตครับอยากเจออาจารย์ก็มาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะช่วงนี้นะครับเนาะขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ